สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสุภรวังคพันธ์นะคะ หรือว่าครูฟางนะคะ วันนี้ครูฟางจะมาพาผู้ปกครองนะคะทำกิจกรรมนะคะดีๆนะคะ เพื่อที่จะฝึกพัฒนาการทางด้านสังคมของลูกของเรานะคะ กิจกรรมนั้นก็คือกิจกรรมการเล่นจ๊ะเอ๋นะคะ การเล่นจ๊ะเอ๋นะคะสามารถทำได้ ทุกที่ทุกเวลาถึงว่าผู้ปกครองจะมีเวลาน้อยนะคะ ไปทำงานที่นอกบ้าน หรือว่าอะไรก็ทำได้นะคะ กิจกรรมนี้นะคะ ใช้เวลาเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะคะ แล้วก็อุปกรณ์ในการเล่นจ๊ะเอ๋นะคะ มูลค่า0 บาทเท่านั้นนะคะ แต่ว่ากิจกรรมนี้มีมูลค่าทางใจนะคะ ก็คือ มนุษย์พ่อมนุษย์แม่ของเรานั่นเองนะคะ ไม่ว่าจะมาเดี่ยวมาคู่นะคะ ก็พาลูกของเราเล่นได้นะคะ กิจกรรมการเล่นจ๊ะเอ๋นะคะ นอกจากจะเกิดความสนุกสนานนะคะ ให้กับลูกของท่านแล้วนะคะ กิจกรรมการเล่นจ๊ะเอ๋ยังช่วยส่งเสริมพัฒนาการของลูกได้นะคะ ค่ะ ต่อไปเรามาถึงขั้นตอนนะคะ ขั้นตอนในส่วนของการทำกิจกรรมการเล่นจ๊ะเอ๋ของเรานะคะ ไม่ยากเลยค่ะ ผู้ปกครองคะ เพียงแค่ผู้ปกครองนะคะ มีมือสองข้างแก้เห็นไหมคะ หรือว่าจะใช้กระดาษนะคะ กระดาษที่เรามีอยู่ที่บ้านไม่ว่าจะเป็นกระดาษหนังสือพิมพ์นะคะ หรือว่ากระดาษนิตยสารอะไรก็ได้นะคะ ที่อยู่ในบ้านของเรานะคะ แค่นี้นะคะ ขั้นตอนการทำกิจกรรมนะคะ คือผู้ปกครองนะคะจัดท่านั่ง ให้ลูกของเรานะคะ ให้หันหน้าเข้าหากันนะคะ ก็คือแบบนี้ผู้ปกครองนั่งฝั่งนี้ ลูกของเรานั่งฝั่งนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะพอหันหน้าเข้าหากันเรียบร้อยแล้วนะคะ ผู้ปกครองใช้มือสองข้างนะคะทำอย่างนี้นะคะ ใช้มือสองข้างบังอย่างนี้เนาะ แล้วก็เรียกชื่อลูกของเรานะคะ สมมติว่าลูกของเราชื่อ น้องฟ้านะคะน้องฟ้า จ๊ะเอ๋ นะคะ กิจกรรมง่ายแค่นี้นะคะ ผู้ปกครองลองทำสิ จ๊ะเอ๋นะคะ หรือว่าเราจะใช้กระดาษก็ได้นะคะ กระดาษบางอย่างนี้ น้องฟ้าอยู่ไหนคะ จ๊ะเอ๋ น้องฟ้าอยู่ไหนคะจ๊ะเอ๋นะคะ พยายามให้ลูกของเรานะคะ มองนะคะสบตานะคะ เห็นในตาของเรานะคะ นะคะ ถ้าสมมติว่าในกรณีของลูกของเราไม่มองนะคะ หรือว่าไม่สบตาเรานะคะ ผู้ปกครองก็ลองจับที่คางนะคะ จับที่คางของ ลูกของเรานะคะ ให้เขาได้ หันหน้านะคะ หันหน้ามาหาเรานะคะ ผู้ปกครองก็ใช้มือข้างนึงนะคะปิดหน้าอย่างนี้นะคะน้องฟ้าอยู่ไหน จ๊ะเอ๋นะคะ ก็พยายามหันหน้ามานะคะ หรือว่าถ้าสมมติว่าเด็กทำได้แล้วนะคะ พยายามแตะใบหน้านะคะ พยายามแตะใบหน้าด้านนี้นะคะ ด้านนี้นะคะ ค่อยๆแตะ น้องฟ้าอยู่ไหนจ๊ะเอ๋ เขาก็จะหันมานะคะ เขาก็จะค่อยๆหันมา ผู้ปกครองนะคะ ลองทำกิจกรรมนี้ซ้ำๆนะคะ เพื่อที่จะฝึกให้ลูกเรานะคะได้มีการสบตานะคะ แล้วก็สนใจเรานะคะ ก็ลองทำดูที่ลองฝึกดูที่บ้านลองดูนะคะผู้ปกครองค่ะ ถ้าสมมุติว่า ลูกของเราทำได้นะคะ ตามที่เราต้องการนะคะแล้ว ผู้ปกครองนะคะควรที่จะให้คำชมเชยนะคะลูกของเราว่าเก่งมากค่ะลูกเก่งมากดีมากเยี่ยมมาก อาจจะเป็นคำพูดหรือว่าการปรบมือนะคะเพื่อที่จะกระตุ้นนะคะหรือว่า เสริมแรงให้กับเขานะคะ ให้เขาได้ทำกิจกรรมในขั้นตอนต่อไปนะคะค่ะจะเห็นได้ว่านะคะกิจกรรมการเล่นจ๊ะเอ๋เนี่ยนะคะเป็นกิจกรรมที่ง่ายมากเลยนะคะผู้ปกครองค่ะผู้ปกครองสามารถนะคะพาลูกของท่านนะคะทำกิจกรรมนี้ได้นะคะได้ทุกที่ทุกเวลานะคะถึงว่าเวลาจะน้อยนิด สามารถทำได้นะคะในส่วนของกิจกรรมนี้นะคะก็ยังเป็นการ เสริมสร้างพัฒนาการในด้านต่างๆด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นพัฒนาการในด้านการศึกษานะคะฝึกให้เด็กรู้จักการรอคอยนะคะ หรือว่าฝึกให้เด็กรู้จัก การคงอยู่ของสิ่งของต่างๆนะคะ และที่สำคัญนะคะฝึกให้ลูกของท่านนะคะแล้วก็ครอบครัวนะคะ มีสายสัมพันธ์ระหว่างครอบครัวที่ดีนะคะเป็นกิจกรรมเล็กๆน้อยๆนะคะที่ทำกันในครอบครัวนะคะทำให้ครอบครัวนะคะ รักกันแน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้นนะคะนี่ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดีอีกอย่างหนึ่งนะคะที่ผู้ปกครองสามารถนำไปฝึกกันที่บ้านได้นะคะผู้ปกครองก็ทำบ่อยๆนะคะสอนซ้ำย้ำทวนนะคะ ให้ลูกของเรานะคะถ้าสมมติว่าเขาทำได้นะคะก็ให้แรงเสริมนะคะด้วยการชมเชยนะคะว่าเก่งมากดีมากนะคะเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้เขาในการทำกิจกรรมอื่นต่อไปนะคะ สำหรับ กิจกรรมนี้นะคะก็ฝากผู้ปกครองไว้นะคะ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าผู้ปกครองนะคะจะนำไปปรับใช้นะคะ แล้วก็ฝึกลูกของตัวเองที่บ้านนะคะครูฟางก็ มีกิจกรรมดีๆนะคะมาฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะขอบคุณค่ะ